เฮ้ยนี่มันที่ไหนกันเฮ้ยทำไมมันเฮ้ยเฮ้ยมันเข้ามาแล้วทุกคนเฮ้ยนี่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  นี่มันใครกันครับเนี่ยเฮ้ยอย่าอย่าทำร้ายฉันฮ่านี่ไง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 เข้ามาดิเข้ามาดิเออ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 เฮ้ยทางตันแล้วทางตันแล้วเออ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  เราสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมและนี่ก็คือเกม The Horde Wants You Dead ภาษามันอ่านยากนะทุกคนมันเป็นภาษาปากีสที่อ่านยากนี่เอาละและเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะต้องเอาชีวิตรอดจากเหล่าฝูงชนที่มาจากไหนก็ไม่รู้นะทุกคนโดยที่เราเนี่ยจะมีอาวุธให้เลือกอยู่สี่อันนะทุกคนนั่นก็คือ เอ็ม สิบหก นั่นเองตามด้วย เอ เค อันนี้เขาเรียกว่า The Last Watcher นะทุกคนอันต่อมาเป็นตู่ตีนะทุกคนอันนี้ก็คือ The Enforcer นะเป็นปืนแบบประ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  ต่อมาก็เป็นตู่ตีนะเบอร์สองนะทุกคนชื่อว่า The Ripper โอ้โห ชื่อนี้มันคือนักฆ่าเพชฌฆาตนะทุกคนโอ้แค่ชื่อก็เฟี้ยวเงาะและแต่ในวันนี้ก็เราผมจะเล่นปืนนี้ให้ทุกคนดูนะครับนั่นก็คือ The Combatant นะ เอ็ม สิบหก นั่นเองเอาละและทีนี้เกมนี้และปืนนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกระผมจะพาทุกท่านไปรับชมกันเลยครับมาแล้วไอ้พวกนักเลงโอ้โหเนี่ยเราต้องมาเจอไอ้พวกนักเลงพวกนี้เหรอเนี่ย นี่ทุกคนเราสามารถวิ่งไปเก็บเหรียญจากการฆ่าไอ้พวกนี้ได้นะเราต้องหลบกิ้งได้ด้วยอืมเราก็ต้องกิ้งหลบมันนิดนึงจากนั้นเราก็ยิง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 มันแบบนี้นะทุกคนอืมในเกมนี้นะทุกคนเวลามันจะนับถอยหลังเฮ้ยแต่มันมาเยอะไปพี่โอ้โหแล้วเราก็เก็บกล่องสมบัติซึ่งเราก็จะเลือกที่จะอัพ fire rate นั่นเองนะคือการยิงไวขึ้นแล้วก็ยิงปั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 งแบบนี้เลยนะทุกคนซึ่งเราก็ยิงแรงอยู่แล้วเราก็เลยเอายิงเร็วมาเกมนี้เนี่ยเวลาก็นับถอยหลังเรื่อยๆแสดงว่าเราจะต้องเอาชีวิตรอดจากไอ้พวกเวรนี่ถึงยี่สิบนาทีเลยนะทุกคนโอ้เราจะสามารถเอาชีวิตเอ้ยโอ้โหโดนทุบโดนตีอย่าเข้ามาได้พวกบ้าไอ้พวกบ้าเฮ้ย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 มันจะระยะมันจะใกล้ชิดเกินไปแล้วเฮ้ยเราต้องตามหากล่องสมบัตินะทุกคนเราจะยิงอย่างเดียวไม่ได้นะเราต้องเก็บเหรียญไปด้วยพังๆโอ้ยโอ้ยเคลียร์เส้นทางนี่ทุกคนเรามีระเบิดด้วยนะเราก็จีปาระเบิดได้แบบนี้แบมโอ้ยหายยกกองอะครับโหขอเก็บเหรียญก่อนเลยอยากได้เหรียญปรอง ทีนี้มันก็จะสร้างกล่องมาทุกๆครั้งที่เรา level up นะทุกคนหากเรา level up แล้วเนี่ยเราก็วิ่งไปเก็บกล่องแบบนี้เอ้ยตันตันตันเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงเราก็เก็บกล่องไปดิ เราก็ up วิ่งไวดิครับทุกคนเนอะเราก็ต้องวิ่งหนีกันหน่อยนะ แล้วตอนนี้เราก็จะวิ่งไม่ค่อยจะทันแล้วนะไอ้พวกนักเลงพวกนี้มันจะมาตีฟาดฟันเราเฮ้ยไอ้หมอนี่มันมีระเบิดทุกคนอืมจะตายไปดินี่ไงโอ้โหมันเขวี้ยงมันเขวี้ยงขวานมาในพวกขวานซิ่งพวกนี้มันขวานซิ่งเฮ้ยกล่องกล่องทุกคนกล่องกล่องโอ้ยเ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 อ้ยโอ้ยพวกนี้ถือดาบด้วยมีดาบกับขวานเก็บกล่องก่อนเออมาดูสิว่าเราอัพระเบิดยิงแรงยิงเร็วสิครับเรายิงเร็วขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนโอ้โหอันนี้มีกลิ้งเนี่ยชาร์จไวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนเราก็เอาซะหน่อยไว้กลิ้งหนีหลบอาวุธมันอืมกลิ้งหลบแบบนี้แล้วเราก็เก็บกล่องเรื่อยๆเพื่อเพิ่มความเก่งของเรานะทุกคนเราก็เพิ่ม damage อาวุธขึ้นมาดิ ห้าเปอร์เซ็นต์ จัดไปดิครับไอ้พวกลูกกระจอกงอกง่อยอุ้ยเราเพิ่มกลิ้งไกลขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนเอาไว้กลิ้งหนีออกจากฝูงชนในพวกเวเน่โดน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 ยิงแหลกยิงแหลกอืมอืมขึ้นเหนือลงใต้เราก็ยิงเอ้ยโอ้โหมันมีตัวระเบิดมาอีกแล้วอู้มันปาระเบิดดักเราไอ้หมอนี่มันฉลาดอุ้ยโหเราโดนมีดเราโดนขวานนะเมื่อกี้ไอ้หมอนี่มันฉลาด เอ้ยโอ้โหขอกลิ้งหลบก่อนเราต้องฆ่าตัวระเบิดนะทุกคนโอเคมีกล่องอีกแล้วกล่องอีกแล้วเราต้องรีบวิ่งไปหากล่องหน่อยทุกคนเราเลือกที่จะ up damage ขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นนะทุกคนยิงไปเลยยิงไปเลยอืมอืมอืมยิง damage แรงยิ่งดีนะพวกนี้ยิ่งตายไวมากขึ้นนะเก็บของเรามีรีระเบิดไวขึ้นกับยิงไวขึ้นเราเอายิงไวขึ้นดีกว่านะทุกคนเรายิงแบบ <laughs> ปืนเราก็ต้องรัวและเร็วและแรงแบบนี้แหละเป็นธรรมดานี่ไงตายให้หมดตายให้หมดตายซะอืมไอ้พวกกระโปกไอ้พวกกระโปกอืมอืมตายหมดตายหมดโอ้โหเดี๋ยวมันเริ่มวิ่งเร็วขึ้นเอาระเบิดไปกินเอาระเบิดไปกินบัม ตายจ้าอุ้ยโอ้โหเราโดนระเบิดเมื่อกี้เราโดนระเบิดไอ้กล่องตรงกลางกล่องตรงกลางโอ้ยโอ้โหเราโดนสะเก็ดระเบิดอีกแล้วเก็บกล่องปุ๊บมาดูสิว่าได้อะไร movement speed บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอาดิครับผมแล้วเราก็ยิงปังพวกนี้เริ่มเยอะขึ้นทุกทีอ่ะระเบิดไประเบิดไปกินเฮ้ยระเบิดเครื่องไม่ได้ระเบิด reload อยู่ระเบิดเรา reload อยู่เอ้าคว้างไปตอนไหนวะน่ะมองไม่ชัดเอ้ยโอ้โหมันอะไรกระแทกมันกระแทกมา arrow กระแทกนี่ไง arrow กระแทกเหรอ มีตัวใหม่มามันไม่โล่กระแทกเราได้เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันวิ่งดักหน้าเราเยอะจัดระเบิดได้ไหมเราเคลี้ยงระเบิดอืมเอาไปกินลูกหนึ่งคว้างให้ไข่วะน่ะเฮ้ยคว้างเลยไปแล้วโอ้ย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 อย่าเข้ามาพี่ อืมไอ้พวกนี้มัน วนชนจากไหนวะเนี่ยเฮ้ยเยอะจัดเลยโอ้เกมนี้เราไม่ต้อง reload กระสุนนะทุกคนเรายิงได้เรื่อยๆอืมยิงเรื่อยๆก็ยิงจัดแบบจัดหนักจัดเต็มดิครับอืมตายตายตายให้หมดโอ้โหโอ้โหพวกนี้มันเริ่มมาเยอะขึ้นทุกทีมันมาเยอะขึ้นทุกทีนะทุกคน มาเยอะขนาดนี้พี่รับมือยังไงไหวเฮ้ยโอ้โหเราจะตายเลยนี่หว่าทุกคนเราต้องหลบระเบิดให้ดีนะเราต้องกลิ้งหลบระเบิดสักหน่อยนะเราจะปล่อยไปแบบนี้ไม่ได้นะไอตัวระเบิดมันทำพิษเราเจ็บมากเลยเฮ้ยเอ้ยมีตัววิ่งไวด้วย บุ้ม อืมยิงแบบรัว ยิงแบบรัวนี่ไงนี่ไงตายให้หมดตายให้หมด ตายให้หมดตัวดาบเหรอตัวดาบเหรอเก็บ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  นี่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 มาเลยโอ้โหวิ่งไวจัดมีตัววิ่งไวจัดโอ้โหเราต้องรีบฆ่ามันนะทุกคนเอาระเบิดไปกินโอ้ยมันเยอะจัดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเยอะแบบนี้โอ้โห weapon damage สามสิบเปอร์เซ็นต์กับชาร์จระเบิดไวขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ชาร์จระเบิดดิช่วงเนี้ยระเบิดเราจำเป็นแล้วนะต้องใช้แล้วโอ้เดี๋ยวโอ้ยดีนะกลิ้งหลบทันเราเกือบจะตายอยู่แล้ว โอ้มาดิตัวระเบิดตายซะเราก็กลิ้งหลบทีนึงแล้วก็ปาระเบิดไปดักหน้ารอเลยบุ้ม บุ้ม ยิงแบบแน่นๆยิงแบบแน่นๆ อืมอืมเฮ้ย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 เริ่มเยอะเริ่มเยอะโอ้ยโอ้ยขอวิ่งหนีก่อนเฮ้ยนี่มันโอ้โหมันวิ่งไวมันวิ่งไวเฮ้ยกลิ้งหลบอ้าวโอ้อะไรวะ ไอ้ระเบิดพวกนี้มันทำพิษเราจัดครั้งนี้ผมเอาจริงนะทุกคนผมจะไม่ยอมตายเป็นอันขาดเข้ามาเลยไอ้พวกลูกกระจอกนี่ไงนี่ไงนี่ไงเราจะต้องเซียนกว่านี้นะทุกคนไม่อย่างนั้นเราอาจจะมองเท่งได้นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหมันปาขวานไอ้แก๊งขวานซิ่งไอ้แก๊งขวานซิ่งมันวิ่งมาแล้วเคลียร์ทางเรียบร้อยเรียบร้อยตัววิ่งไวเราเก็บไปตัววิ่งไวก่อนนะทุกคนไปเก็บกล่องก่อนปรึ๊ดอืมมาดูซิว่ามีอะไรให้เก็บบ้างมี stamina มีบวกเลือดห้าสิบกับ cri อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็เอา cri ดิครับโอ้เราก็ต้องไปยิงติด cri หน่อยอืมอืมเราต้องเพิ่มโอกาสติด cri นั้นทุกคนเราจะได้ยิงแรงๆปาระเบิดเลยอืมตายโอ้โหโดนระเบิดแบบสะกิดอืมยิงหลบหวานซิ่งหน่อยเอาไปเอาไปเข้าหัวทุกเม็ดเข้าหัวทุกเม็ดอุ้ยโอ้โหโดนฟันไปทีนึงอุ้ยเก็บกล่องก่อนมีอัตราการยิงเร็วเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนกับวิ่งเร็วเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็เอาวิ่งเร็วขึ้นดิครับผมเราได้วิ่งหนีทันนี่ไงเราวิ่งโคตรเร็วนะทุกคนตอนเนี้ยเราวิ่งแบบปรูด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 เราก็ปาระเบิดเคลี้ยงไปทีนึงเราก็ล่อมาทางด้านขวาโอ้โหมันเอาโล่กระแทกอีกแล้วไอ้ตัวนี้มันเอาโล่กระแทกหน้าเออเรากลิ้งหลบแล้วเราก็ยิงไอ้ตัวระเบิดก่อนเลยไอ้ตัวระเบิดเนี่ยมันป่วนกับไอ้ตัวโล่เนี่ยเราหลบมันแล้วก็ยิงหลังมันแหกไปเลยยิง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 ใหญ่มันเข้ามาใหญ่มันเข้ามาปราบมันให้มากที่สุดเอาระเบิดไปกินเอาระเบิดไปกินอืมเราก็ต้องกลิ้งหลบมาทางนี้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เยอะจัดเยอะจัดตอนนี้เยอะจัดแล้วโอ้โหอืมมาดิให้มันปาระเบิดใส่พวกเดียวกันไหมปิ้วระเบิดแบบย้อยๆบึ้ม เฮ้ยตรงนั้นมีกล่องทุกคนตรงนั้นมีกล่องโอเคเราเราตันแล้วเราตันแล้วกลิ้งหลบก่อนกลิ้งหลบก่อนอืมเราก็ต้องวนวนนิดนึงขอวนนิดนึงมาดิมาดิ เราไม่มีโอกาสได้เก็บกล่องแล้วนะเราต้องยิงมันเรื่อยๆอย่าให้มันเข้าใกล้เราเด็ดขาดโอ้ยโอ้โหมันวิ่งมาดักเราไอ้พวกนี้มันฉลาดไอ้พวกนี้มันฉลาดทุกคนเราเก็บกล่องนี้อืมดูสิว่าได้อะไรบ้างมีระเบิดชาร์จไวขึ้นก็เอาไปก่อนระเบิดชาร์จไวขึ้นแล้วกิ้งหลบทีนึงอืมยิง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 เฮ้ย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 โอ้ยมันเข้าใกล้เราทุกทีมันเข้าใกล้เราทุกทีระเบิดไปกินระเบิดไปกินอืมโอ้โหระเบิดเนี่ยตัวระเบิดเนี่ยเป็นตัวป่วนมากที่สุดเลยนะเก็บเลือดก่อนอืมตรงนี้มีเลือดให้เก็บเดี๋ยวมันจะเยอะไปเปล่าพี่มันจะเยอะไปเปล่าระเบิดไปกินแบมโอ้โหตายยกฝูงตายยกฝูงไปดิตัวโล่ก็ตายตัวโล่ก็ตายไปเก็บกล่องก่อนเก็บไอ้ตัวระเบิดมาอีกแล้วเออกิ้งเก็บกล่องโหระเบิดมีอีกลูกหนึ่งก้าวดิครับเรายิงกับตัวระเบิดก่อนเลยอืมปาระเบิดก่อนเลยลูกหนึ่งปาระเบิดก่อนอืมบัมบัมโอ้ยโอ้โหเจอขวานเจาะหัวเก็บกล่องก่อนเราก็เอา damage อาวุธปืนดิครับปืนเราก็ต้องแรงขึ้นยิงแรงขึ้นแบบดิจิตอลดิจิตอลอืมอืมอืม headshot ทุกตัวครับโทษทีปาระเบิดรอเลยตรงนี้มาเป็นดงเลยบัม บัม อืมตายตายหมดทุกรายตัวนี้วิ่งไวเว้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอตัวระเบิดอีกแล้วเรามองไม่ค่อยจะเห็นนะระเบิดเนี่ยนี่ไงโดนพวกเดียวกันไปดิเอาระเบิดไปกิน นี่ไงกอกเอ้ยโอ้โหโดนขวานซิ่งอีกแล้วเรามองไม่เห็นขวานนะเนี่ยโอ้ยพวกนี้มันปาดักนะมันเซียนพวกนี้มันเซียนมากนะทุกคนเอ้ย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 โอ้โหเกือบกลิ้งโดนขวานเกือบกลิ้งโดนขวานเก็บกองเอา stamina อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บึ้มพี่บึ้มโอ้โหมีไอพี่บึ้มมาทุกคนไอพี่บึ้มมันโหดมากเลยมันทุบพื้นเราเมื่อกี้โอ้ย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 เดี๋ยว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 เราจะตายแล้วเราจะตายแล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะไอพี่บึ้มว้ายโอ้โหโดนมีดไล่แทงเออเออ โอ้ยต้องปาระเบิดไปก่อนนำร่องนำร่องโอ้โหทางตันทางตันยิงหลบอืมวิ่ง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 โอ้ยปาระเบิดเราเพิ่มเลือดกดอะไรเนี่ยเพิ่มเลือดกดอะไรเนี่ยกด F เออเพิ่มเลือดสองร้อยนะทุกคนเมื่อกี้เพิ่มเลือดสองร้อยอาระเบิดไปกินโอ้โหกลางดงตีนบอม กลางดงกลางดงเลยบอมระเบิดไปอีกลูกนึงไอพี่เบิ้มบอมไอพี่เบิ้มต้องตายก่อนใครจะตายก่อนไม่สนแต่ไอพี่เบิ้มต้องตายก่อนนะทุกคนไอ้นี่ โอ้โหมันวิ่งมันมันมันเมื่อไหร่มันจะตายวะเฮ้ยระเบิดอีกแล้วโอ้โหเกือบเกือบโอ้โหมันมาเยอะเยอะเยอะจัดเลยเยอะจัดเลยบึ้ม บึ้มโอ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วไม่ทันอะไรมันมาอีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บกล่องเก็บกล่องก่อนขออนุญาตเก็บกล่องก่อนนะจ๊ะ stamina บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะมาก่อนเลยเอาไว้วิ่งหนีไว้วิ่งหนีไว้วิ่งหนี เออเอาพี่เบิ้มตายไปแล้วเหรอพี่เบิ้มตายตอนไหนเนี่ยพี่โอเคโอเคเราวิ่งไปเก็บกล่องนี้อืมมาดูซิว่าเราได้อะไรระเบิดบวกอีกหนึ่งลูกก็จัดไปดิครับระเบิดเราต้องเยอะๆไว้ก่อนนะทุกคนจำเป็นอย่างมากเลยนะเก็บกล่องแล้วก็เอาเปอร์เซ็นต์ damage เราแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนโอเคยิงยิงเอลเคสให้หมดปาระเบิดไปได้ไหมปาระเบิดไปลูกหนึ่งมุมเนี้ยอืมไส้ตรงไส้แตกหมดไส้แตกหมดทุกลายงานนี้ไม่มีใครได้ฟื้นงานนี้ไม่มีใครได้ฟื้นเอ้ยโอ้โหมันปาระเบิดมาหัวมุมนี้มันแม่นจัดเลยนะพวกนี้เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าว เอาระเบิดไปกิน บัมโอ้โหไส้แตกหมดเอาระเบิดไปกินอีกลูกได้ไหมโอ้โหระเบิดเรามีแค่นี้หรอระเบิดเรามีแค่นี้หรอเดี๋ยวไอ้นี่วิ่งไวจัดนี่วิ่งไวจัดไอ้ตัวระเบิดอืมไอ้ตัวระเบิดบางทีก็เป็นประโยชน์นะบางทีก็ไม่มีประโยชน์ไอ้ตัวระเบิดฝั่งมันเนี่ยเออบางทีมันปามันก็ช่วยเราได้นะอึ๊บกิ้งหลบแล้วก็ฆ่ามันฆ่ามันให้เกลี้ยงฆ่ามันให้เกลี้ยงโอ้โห เต็มเหนียวเต็มไม่เต็มเหนียวเต็มไม่เต็มเหนียวแล้วเอ้ยกิ้ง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 โอ้ รอดตายรอดตายอ่ะระเบิดไปกินบัมโอ้โหตายยกฝูงตายหมดฝูงอะงานเนี้ย ไม่ไงตายซะ เราก็เก็บกล่อง damage บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนเก้า damage บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับยิงแรงขนาดนี้ใครจะเอาอยู่ถามจริงๆใครจะเอาเราอยู่ตอนเนี้ยยิงตายหมดยิงตายหมดยิงแบบเกลี้ยงตายเกลี้ยงไม่ไงตัวระเบิดหรอ โอ้ยมันวิ่งมาอีกแล้วเคลี้ยงไปเลยเคลี้ยงไปอีกเอ้ยโอ้โหขวานซิ่งมันลอยมาเต็มเลยเก็บของตัว damage ไอ้ damage พวกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน damage เราบวกแบบแรงๆเลยเต็มเม็ดเต็มหน่วย ตายทุกลายตัวไหนวิ่งผ่านคือโดนหัวตายเบิร์ดตายเบิร์ดโอ้โอ้ วิ่งหนีแล้วก็ปาระเบิดลูกเล็กไปหนึ่งลูกโอ้ยโอ้โหโดนสะเก็ดระเบิดอีกแล้วเราจะตายอีกไม่ได้นะโอ้ยตอนนี้เราจะตายอีกไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอ้า โอ้ยเรามากิ้งติดอะไรตรงนี้เนี่ย มารอบนี้เราไม่พลาดแน่เราเอาจริงแล้วนะทุกคนเราก็ต้องเอากลิ้งไวขึ้นหน่อยเราต้อง recharge ให้ไวขึ้นนะทุกคนเรากลิ้งหลายทีนะอืมกลิ้งก่อนกลิ้งทีนึงอืมเรียบร้อยตอนนี้เรายิงแบบลั่นๆเลยเมื่อกี้เราตายไปครั้งนี้เราไม่ยอมแพ้แค่นี้หรอกเว้ยมาดิมาดิมาดิ ระเบิดไปกินขอเก็บกล่องหน่อยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมากันเยอะเกินมากันเยอะจัดเลยรอบนี้ขอ movement speed หน่อยสักสิบแล้วกันวิ่ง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 อืมโดนมีดปักหัวอีกต่างหากเราเก็บอีกกล่องนึงแล้วเราก็เอาวิ่งอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนเราก็ต้องวิ่งให้ไวขึ้นหน่อยไม่งั้นเราหนีมันไม่ทันแน่เลยพวกนี้มันมาเยอะจัดเลยระเบิดไปกินลูกนึงจากนั้นเราก็ยิงมันเรื่อยๆปั๊บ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 เฮ้ยไอ้นี่ปาระเบิดอีกแล้วมันชอบปาระเบิดนะแล้วมันปาแม่นด้วยนะพวกเนี้ยเราไว้ใจระเบิดมันไม่ได้เลยไม่รู้ไอ้ยักษ์มาอีกแล้วไอ้ยักษ์มาอีกแล้วเดี๋ยวระเบิดไปกินนะระเบิดไปกินบอมบอมบอมโอ้ยิงไอ้ยักษ์แบบเม้มๆยิงไอ้ยักษ์แบบเม้มๆมาดิมาดิไอ้ยักษ์ก็ตายตัวแรกครับรอบนี้ไอ้ยักษ์ตายอย่างไว เราแบบมืออาชีพเสี่ยงขึ้นแล้วอ่ะน้องโทษทีโอ้ยโอ้โหโดนขวานปักหัวโดนขวานปักหัวขอเก็บกล่องหน่อยทีนึงดูซิว่ามีอะไรให้เก็บบ้างยิงไวขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคนเราก็เอาซะหน่อยดิปังเราก็ต้องยิงไวแบบนี้เราถึงจะสะใจนะทุกคนพรุ่ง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 ปาระเบิดลูกหนึ่งจากนั้นก็ยิงแบบลุงลุงลิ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 งลุงลุงนะอืมยิงหลบไปทีนึงมาวนวนอยู่แถวนี้แหละวนอยู่แถวนี้เราก็รอดตายได้ทุกคนเก็บกล่องก่อนดูซิว่ากล่องมีอะไรให้เราเก็บอีกเอาทะลุทะลวง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะทุกคนเราก็ต้องมีแรงในการยิงแบบทะลุทะลวงกันหน่อยแล้วพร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 ปาระเบิดไปทีหนึ่งบ้าม เราก็ยิงไปยิงไปไอ้โล่ไอ้โล่ไอ้โล่กระแทกมาแล้วยิงปรปรปรโอ้โหใหญ่ไอ้ใหญ่ไอ้ยักษ์มาอีกตัวแล้วยักษ์ตัวที่สองมาแล้วนะทุกคนโอ้ยโอ้โหตัวระเบิดมาอีกแล้วโอ้โหโดนสะเก็ดระเบิดเราก็จะตายแล้วเนี่ยพี่ชอบปาจังเลยแล้วระเบิดเหมือนปาแม่นด้วยไงประเด็นอ่ะเราก็ต้องวิ่งเอ้ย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 โอ้โหโดนขวานซิ่งเจาะกระบาลโดนขวานซิ่งเจาะกระบาลหลายตัวเหลือเกินอืมอืมอืมไอ้พวกนี้มันปาดักหน้าด้วยนะไม่ใช่แค่ระเบิดนะที่ปาดักหน้าเนี่ยขวานด้วยขวานด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บหน่อยเก็บของนะทุกคนจากนั้นเราก็อัพกลิ้งแล้วกันแล้วเราก็หันไปยิงไอ้ตัวระยะประชิดก่อนแล้วเราก็ยิงไอ้ตัวระเบิดยิงไอ้ตัวระเบิดอืมอืมฆ่าตัวระเบิดให้มากที่สุดเพราะตัวระเบิดเนี่ยมันตัวปั่นป่วนปั่นป่วนเซิร์ฟเวอร์เลยนี่ไง ตายวงแตกวงแตกแล้วเราก็ยิงไอ้ตัวใหญ่ไอ้ตัวใหญ่มันกระโดดทุบเรา อืมเราก็ต้องรีบฆ่ามันโอ้โหมันมาดักแล้วมันมาดักแล้วเรากลิ้งหลบแบบดิจิตอลนะทุกคนแล้วก็ปาระเบิดไปหนึ่งทีบ้าม มันยังรอดชีวิตกันอยู่นะไอ้พวกเนี้ยเออเออเออโอ้โหขวานเยอะเกินขวานเยอะเกินเอาระเบิดไปกินลูกหนึ่งพี่อืมระเบิดแบบบ้างบ้างมาบ้างเฮ้ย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 มาแบบเป็นฝูงมาแบบเป็นฝูงตัวระเบิดฝั่งมันนี่มีประโยชน์จริงๆอะไรปาระเบิดโดนพวกเดียวกันเนี่ยเอ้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 ยเราก็วิ่งหนีวิ่งหนีรอไปตรงระเบิดอืมรอไปตรงระเบิดแล้วมันก็ตายจ้าเราก็ปาระเบิดแบบเฉียงๆมันมาระยะประชิดกับเราเราก็เก็บกล่องทีหนึ่งดูสิว่าได้อะไรเราได้กลิ้งไวขึ้นโอเคเราอัพกลิ้งชาร์จกลิ้งไวขึ้นแล้วกันเราก็ยิงมารัวๆเลยพวกเนี้ยอืมตายแบบรัวๆขอบวก stamina ก่อนแล้วกันทุกคน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนตอนนี้เราต้องการ stamina งั้นเดี๋ยวเราจะวิ่งหนีไม่ค่อยจะทันแล้วนะพวกนี้มันเริ่มมาเยอะขึ้นทุกทีเอ้ยมันมาเยอะขึ้นทุกทีแล้วเราไม่ไหวแล้วตอนนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยกล่องตกพอดีกล่องตกพอดีระเบิดอีกลูกนึงโอ้โหเราจะตายแล้วขอฮิวเลือดก่อนแล้วกันเฮ้ยเฮ้ยกดผิดกดผิดเออเราไปโยนทิ้งซะงั้นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่มันจะมาไล่ทุบเราอีกแล้วเราเก็บกล่องก่อนได้ระเบิดอีกลูกเราก็ระเบิดอีกลูกดีตอนนี้ระเบิดจำเป็นมากๆเลยนะเอ๊บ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 กลิ้งหลบวิ่ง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 กลิ้งหลบแล้วก็ปาระเบิดสองลูกติดตั้มตั้ม เฮ้ยโอ้โหระเบิดมาระเบิดมันระเบิดมันลอยมาไกลเชียวนี่ไงเราก็โดดหลบกลิ้งหลบไปตัวใหญ่ไปทีนึงเราก็ยิงไอ้ตัวลูกกระจ้อยลูกกระจ้อยไอ้ลูกกระจ้อยมันมาเพียบเลยเว้ยตอนนี้มันมาเพียบเลยไอ้ตัวใหญ่เมื่อไหร่จะตายเนี่ยพี่โอ้โดนระเบิดตอนไหนเนี่ยโดนระเบิดแบบไม่รู้ตัวไอ้พวกนี้มันเอาระเบิดมาแบบไม่ให้เรารู้ตัวว้าวว้าวโอ้ยดงตีนนี่มันดงตีนทุกคนแย่แล้วเราแย่แล้วเราจะหลบไม่ทันแล้วนะเนี่ยเฮ้ยมันมาเยอะเกินไปเป้าพี่โอ้โหเบามือหน่อยเบามือหน่อยครับพี่ผมจะไปหากล่องตอนนี้เราต้องรีบหากล่องแล้วทุกคนเออกล่องหล่นมาแล้วกล่องหล่นมาแล้วกล่องนึงกล่องหล่นมาแล้วกล่องนึงเอ้ยระเบิดเออเออระเบิดตรงกล่องพอดีเลยโอ้ยิงบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนยิงไวขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ กลิ้งหลบระเบิดไปทีนึงโอ้โหยิงแบบปืนกล ยิงแบบกลจัดรัวจัดจัดอืมมาดีนะไหนก็มานะไหนก็มาเออราวราวราวราระเบิดไปกินลูกนึงโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวระเบิดไปกินระเบิดเราหมดระเบิดเราหมดนะทุกคนแต่เรายิงรัวจัดเรายิงรัวจัดบั้ม มาดิมาดิความรัวของเราเนี่ยแหละจะเอาชนะศัตรูทั้งหมดทั้งมวลนี้ให้ได้เลยไอ้นี่ไอ้นี่วิ่งไหวไอ้นี่มาเฉาะกระบาลเราอีกแล้วมาเฉาะหลังเราอีกแล้ว นี่ไงระเบิดตายเป็นดงดงกึมกือดงกึมกือยิงหัวเก็บกล่องโอ้โหกิ้งด้วยเก็บด้วยขอ stamina ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันทุกคนตอนนี้เราเราจำเป็นอย่างมากเลยเราก็ปาระเบิดไปเราไม่มีระเบิดตอนนี้เราจะปายังไงระเบิดมันแทนละกันต้มโอ้โหระเบิดมันก็ปาเลยระเบิดมันก็ปาเลยเนี่ยพวกนี้มันไม่แม่นเลยมันไม่แม่นเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนดักโดนดักทุกคนโดนดักโอ้เราจะตายอีกแล้วเหรอเนี่ยเหลืออีกเจ็ดนาทีเองเหลืออีกเจ็ดนาทีเองอย่าเพิ่งตาย อย่า อย่าเราต้องยิง ยิงมันให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะตอนนี้โอ้โหไอตัวโล่ตายไปก่อนเลยเอ้ยไอ้นี่มันวิ่งมาดักหลังเราอืมตายแบบเรียงตัวไอ้นี่มันวิ่งมาดักหลังหลังเราอีกแล้วอืมมาดิมาดิมาดิเราต้องเล็งระเบิดให้ดีนะเผื่อมันจะมีลูกระเบิดลอยมาเดี๋ยวเราจะใช้ชีวิตลำบากนะถ้าลูกระเบิดมันลอยมาเนี่ยเอ้ยเจอกล่องทุกคนโอเคเก็บกล่องก่อนจากนั้นเราเอาระเบิดชาร์จไวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันตอนนี้จำเป็นอย่างมากเลยแล้วเราก็เก็บเลือดอืมเราเก็บไว้ใช้ยามสำคัญนะทุกคนเราปาระเบิดเป็นลูกนึงมันตายหมู่ตายหมู่อืมเราก็วิ่งอ้อมซ้ายอ้อมซ้ายมา อ้อมซ้ายแบบนิ่มๆนิ่มๆเคลียร์ทางจากนั้นเก็บกล่องนะทุกคนเก็บกล่องแบบนิ่มๆแล้วเราก็เอาเลือดร้อยหนึ่งเลยมาดิกิ้งหลบไปทีนึงปังปังปาระเบิดบัมตายยกหมู่ตายยกก๊ก มาดิพี่มาดิค่ายตัวระเบิดก่อนโอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โอ้โหขวานซิ่งเกินไอ้พวกเนี้ยขวานพี่ซิ่งเกินบัมตายยกก๊กยกหมู่ยกแผง มาดิมาดิอ้าวระเบิดมาเฉียงเฉียงระเบิดมาเฉียงเฉียงอ้าวกิ้งหลบกิ้งหลบโอ้ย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 เดี๋ยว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 ระเบิดไปกินบัมบัมอืมบึมบัมบึมบัมกิ้งหลบไปอีกหนึ่งทีโอ้ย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 ยิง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 บัมบัมโอ้ยโดนระเบิดเต็มเต็มเลยเว้ยเฮ้ยเพิ่มเลือดก่อนละกันทีนึงไหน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 ก็ไหนไหนแล้วเฮ้ยเหลือหกนาทีเองทุกคนดูเวลาเวลาเราเหลือหกนาทีเท่านั้นเอาระเบิดไปกิน เอ้ยเจอกล่องเจอกล่องเก็บกล่องก่อนทะลุทะลวง สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนเราต้องยิงแบบทะลุทะลวงยา เอ้ยกล่องตกอีกแล้วกล่องตกอีกแล้วเราก็วิ่งไปเอากล่องดิครับโอ้โหฝ่าดงซอมบี้ฝ่าดงซอมบี้ระเบิดไปกินปะปะปะเก็บกล่องก่อน โอ้โหห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะทุกคนทะลุทะลวงแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โหเราจัดไปดิครับเราก็ยิงแบบดิจิตอลทะลุแบบหัวทะลุหลายหัวทะลุแบบยิงหนึ่งได้ถึงสองหัวจัดไปจัดไปเพราะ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 กิ้ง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 วิ่งวิ่งด้วยกิ้งอย่างเดียวไม่ได้ต้องวิ่งด้วยเอ้ยระเบิดมันย้อยๆโอ้โหยังโดนอีกเป็นสะเก็ดระเบิดอ้อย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 เดี๋ยวโอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่เดี๋ยวเราจะไม่รอดแล้ว ทุกคน เหลืออีกห้านาทีเท่านั้นเราก็กิ้งไกลขึ้นดิครับอืมกิ้งไกลขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งเลยตอนเนี้ยเราก็ต้องเคลียร์ศัตรูไปด้วยนะทุกคนเราจะปล่อยให้มันเพิ่มจำนวนมากขึ้นกว่านี้ไม่ได้แล้วโอ้ตัวใหญ่เดี๋ยว ตัวใหญ่มันทุบพื้นนะเอาระเบิดไปกินบั้มโอ้โหไส้แตกไส้แตกกันทุกลายตอนเนี้ยอือโอ้โหมันปาขวานดักหน้าอีกแล้วไอ้พวกขวานซิ่งนี่ไงตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่โอ้โหมันทุบพื้นมันทุบพื้นโอ้โห โอ้โหโอ้โหพวกนี้มันไกลขึ้นทุกทีมันระยะประชิดนะโอ้โหระเบิดอีกแล้วโอ้โหเราจะตายเพราะระเบิดอีกแน่เลยแน่ทุกคนไอ้นี่มันปลาดักไอ้นี่มันปลาดักนี่ไงจะยิงหัวจะยิงหัวหน่อยเอ้ยทางตันทางตันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่ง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 เออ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 เอาระเบิดไปกิน เอาระเบิดไปกินโอ้ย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  เดี๋ยวเยอะไปแล้วพี่โอ้ยไอ้นี่มันทุบพื้นไอ้นี่มันทุบพื้น โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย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 อย่าเพิ่งทุบอย่าเพิ่งฆ่าฉันเหลืออีกสี่นาทีเอง เหลืออีกสี่นาทีเองพี่โอ้โอ้ยอย่าฟันอย่าฟันระเบิดไปกิน อืม อืมเดี๋ยวตรงนี้มันทางตันนะทุกคนเราต้องรีบออก เราต้องรีบออกเออ เออ เออกิ้งหลบแล้วก็วิ่งวิ่งปาระเบิดปาระเบิดสองลูกบ้อมบ้อมแล้วก็เคลียร์ทาง เคลียร์ทางแล้วก็เก็บเหรียญไปด้วยนะทุกคนเอากล่องเอากล่อง level up แล้วเราจะได้กล่องแล้วทุกคน เรา เราต้องรอด เราต้องวิ่งไปหากล่องโอ้ย โอ้ย ยิงไวขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนตอนนี้เราก็ต้องยิงไวขึ้นอีก วุบฟุบปุ๊บปุ๊บปาระเบิดปาระเบิดกิ้งหลบโอ้ยขวานเฉาะหัวเลือดเหลือสี่เก้าเลือดเหลือสี่เก้าเท่านั้น เราจะไหวไหมเนี่ยเหลืออีกสามนาทีเองอีกสามนาทีเราจะรอดไปจากที่นี่กันนะทุกคนเราต้องรอดให้ได้เลยถ้าเราไม่รอดเนี่ยเราคงเสียใจแย่เลยนะ ถ้าเรามาขนาดนี้แล้วและเราต้องมาตายกับไอ้ฝูงนี่กับไอ้ฝูงลิง ฝูงนี้ เราจะยอมไม่ได้เลือดเหลือยี่สิบสอง เลือดเหลือโอ้ยโอ้โหเลือดเหลือสองทุกคน เลือดเหลือสอง เลือดเหลือสองเท่านั้น เอ้ยกลับอีกสามนาทีเราจะรอดเออ เดี๋ยวสะเก็ดระเบิดตายอีกแล้ว โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนโอ้โหเกมนี้นี่ก็ดุเดือดเลือดพล่านกันไปเลยทีเดียวเชียวนะทุกคนกับเกม The Horde Wants You Dead นะทุกคนซึ่งเป็นเกมที่เราจะต้องเอาชีวิตรอดจากฝูงชนเหล่านี้โอ้โหเราก็วิ่งพล่านมาเยอะแยะมากมายเลยทุกคนท่านผู้ใดอยากเล่นก็ไปลองโหลดมาเล่นกันได้เลยนะเกมนี้ก็มีตัว demo เปิดให้ลองเล่นนะครับผมเอาละท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปด้วยนะครับผมส่วนวันนี้กระผม MeesombutGamer ก็อยากขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ